โดยจะเป็นการจัดสรรเป็นการออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับพันธบัตรออมทรัพย์รวมไปถึงครับตั๋วเงินคลังด้วยแผนการกู้เงินในประเทศสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.นะครับก็มีการปรับใหม่คือ1ครับปรับเพิ่มในส่วนของการกู้เงินประจำปีงบประมาณปี52นะครับจากเดิมอยู่ที่ 525,860 ล้านบาทเป็น 619,859 ล้านบาทแบ่งเป็นการออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ 39,030 ล้านบาทซึ่งในจำนวนนี้นะครับจะออกพันธบัตรรัฐบาลอายุ 15 ปีนะครับออกเป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว 3 งวดนะครับคือวันที่ 29 เมษายน 6,000 ล้านบาท 27 พฤษภาคมนะครับ 6,000 ล้านบาทรวมไปถึงวันที่ 24 มิถุนายนอีก 7,000 ล้านบาทนอกจากนี้นะครับจะมีการลดวงเงินพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีที่จะออกในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับจาก 10,000 ล้านบาทเหลือเพียงแค่ 9,000 ล้านบาทครับตามแผนนะครับจะออกตั๋วเงินคลังอีก 32,000 ล้านบาทและแปลงพันธบัตรที่จะออกมาในไตรมาสที่ 4 เป็นตั๋วเงินคลังวงเงินอีก 8,000 ล้านบาทด้วยขณะเดียวกันนะครับก็จะมีการออกพันธบัตรออมทรัพย์นะครับ 5,000 ล้านบาท ตั๋วสัญญาใช้เงินอีก 17,900 ล้านบาทและเพิ่มในเรื่องของการออกตั๋วสัญญาการใช้เงินในไตรมาสที่ 3 อีก 20,000 ล้านบาทครับ เรื่องของภาคเอกชนและการลงทุนกันบ้างนะฮะในเรื่องของกระแสดอกเบี้ยนั่นเองนะครับหลังจากที่กนง.นั้นมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องในเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายล่าสุดนะครับแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเตือนครับให้ธนาคารพาณิชย์นั้นควรมีการลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงอีกขณะที่ในส่วนของดอกเบี้ยเงินฝากนั้นเข้าสู่ระดับต่ำสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นมุมมองของทางด้านคุณบัณฑิตนิถาวรนะครับรองผู้ว่าการสายเสถียรภาพสถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากปัจจุบันนั้นถือว่าเป็นระดับต่ำสุดแล้วธนาคารพาณิชย์คงไม่มีการปรับลดลงมากกว่านี้เพราะว่าจะไปกระทบในส่วนของรายได้ของผู้ฝากเงินส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับคาดว่าจะมีการปรับลงได้อีกหลังจากที่คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินลดดอกเบี้ยลงอีกร้อยละ25นะครับร้อยละ 0.25 ครับขออภัยครับเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะครับธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นะฮะก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยลงเช่นเดียวกันนะครับเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องที่ยังเหลืออยู่นะครับการแข่งขันของธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยนะฮะก็คาดว่าจะทำให้ธนาคารต้องมีการปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงอีกส่วนกรณีที่ทางด้านธนาคารพาณิชย์มีการหารายได้จากค่าธรรมเนียมมากขึ้นเพื่อชดเชยรายได้จากดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับโดยให้ลูกค้านั้นเปลี่ยนบัตร ATM มาเป็นบัตรเดบิตแทนเนี่ยนะครับแล้วก็เพิ่มค่าธรรมเนียมจาก100 บาทไปเป็น250 บาทนั้นแบงก์ชาติจะติดตามดูแลค่าธรรมเนียมให้สอดคล้องกับต้นทุนครับเพื่อให้มีเหตุผลและโปร่งใสรวมไปถึงครับต้องให้ทางเลือกกับประชาชนด้วยส่วนผลประกอบการของธนาคารพาณิชย์ในไตรมาสที่1นะครับแม้ว่ากำไรนั้นจะลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ก็น่าพอใจอยู่เพราะว่ายังมีกำไรอย่างต่อเนื่องสิ่งที่ท้าทายคือการดูแลในเรื่องของคุณภาพหนี้นะครับไม่ให้เปลี่ยนไปเป็นในส่วนของ NPL เพิ่มมากขึ้นครับ อีกหนึ่งจุดนะครับเป็นหนึ่ง commodity หรือสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าโภคภัณฑ์นะครับที่ทางด้านตลาดนั้นจับตาดูอยู่นั่นคือในเรื่องของราคาทองนั่นเองมีการปรับตัวร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่หุ้นนั้นฟื้นขึ้นมาแต่ล่าสุดครับมีแนวโน้มแล้วว่าราคาทองในตลาดโลกนั้นจะฟื้นตัวครับและคาดว่าจะมีเสถียรภาพมากขึ้นครับสมาคมค้าทองคำรวมไปถึงตลาดหลักทรัพย์นั้นจึงมีการแนะนำครับให้นักลงทุนนั้นเข้าไปลงทุนในส่วนของตลาดซื้อขายทองล่วงหน้ากันและให้จับตาดูในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงด้วย เป็นมุมมองเปิดเผยกันออกมานะครับจากทางด้านนายแพทย์กฤษชรัตน์หิรัญยศิรินะครับรองเลขาธิการสมาคมผู้ค้าทองคำนะครับมีการประเมินว่าราคาทองคำในตลาดโลกนั้นจะฟื้นตัวได้ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจโลกนั้นคาดว่าจะฟื้นตัวในช่วงนั้น โดยคาดการณ์ครับว่าราคาทองในตลาดโลกนั้นจะกลับมามีเสถียรภาพที่ระดับ 900 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ครับจึงแนะนำให้นักลงทุนนั้นศึกษารูปแบบการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาดซื้อขายทองล่วงหน้าหรือ Gold Futures ก็ตาม เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการลงทุนซึ่งน่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดีครับ และอีกหนึ่งด้านครับคุณภัทริยาเบญจพลชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็บอกเช่นกันนะครับว่าความผันผวนของราคาทองในช่วงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับให้นักลงทุนหันมาลงทุนในตลาด Gold Futures แต่ควรจะมีการศึกษาวิธีการบริหารจัดความเสี่ยงนะครับรวมไปถึงครับเรื่องของราคาทองในปัจจุบันนั้นเดี๋ยวเป็นอย่างไรจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับอย่างที่เห็นบนหน้าจอนะฮะเอาละครับมาดูในส่วนตลาดทุนกันก่อนนะครับล่าสุดนะครับวันนี้นะฮะตลาดอื่นในภูมิภาคนั้นมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงทีเดียว รับข่าวความกังวลของเรื่องเศรษฐกิจโลกนั้นกลับมาอีกแล้วนะครับแต่บ้านเราเป็นพระเอกอีกแล้วครับก็มีการปรับตัวลดลง แล้วก็ลดช่วงลบอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งขึ้นมาปิดบวกได้ครับมาดูตลาดหุ้นไทยนะครับล่าสุด SET Index นะครับปิดวันนี้ไปนะครับอยู่ที่ 466.38 บวกขึ้นมาครับ 0.02% นะฮะขึ้นมา 0.1 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายครับ 14,886 ล้าน 130,000 กว่าบาท แม้ว่าจะหายหน้าหายตากันไปนะครับแต่ก็ยังค่อนข้างสะพัดอยู่ถ้าเทียบกับภาวะการที่เศรษฐกิจยังไม่เอื้ออำนวยนะครับปัจจัยหลักๆครับอย่างที่เราทราบกันดีนะว่าเวลาที่เขาขึ้นเราขึ้นไม่มากเวลาเราลงเราก็ลงไม่มากเช่นกันมี laggard อยู่ในตลาดนั่นเองครับเรามาดูในส่วนของตลาดที่ลบแรงๆนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาดาวโจนส์ครับในอเมริกานะฮะ 7,841.73 ครับก็ปรับตัวย่อลงไปนะฮะ 3.56% นะครับ NASDAQ ครับ 1,608.21 ย่อลงไป 3.88% นะครับเรามาดูกันต่อในส่วนของทางด้านตลาดหุ้นในภูมิภาคเราบ้างนะครับนิเคอิของญี่ปุ่นครับ 8,711.33 นะครับลงไปแรงทีเดียวลงไปถึง 213.42 จุดนะครับฮั่งเส็งฮ่องกง 15,285.89 จุดนะครับลงไปแรงกว่าครับ 465.02 จุดนะครับโซคอมโพสิตครับ 1,336.81 บวกสวนขึ้นมาครับ 0.42 จุดนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้นะฮะก็มีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับในส่วนของบาทเองนะครับล่าสุดต่อดอลลาร์นะฮะซื้อเข้า 34.44 นะครับขายออก 35.82 ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ 50.73 ถึง 52.63 ยูโรครับ 45.45 ถึง 46.67 นะครับเยนนะครับของญี่ปุ่น 35.55 นะครับ 35.56 ครับขออภัยครับถึง 36.98 หยวนของจีนครับ 4.36 ถึง 5.64 บาทต่อหยวนนะครับ ราคาน้ำมันครับไหลลงค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับเรื่องจากเหตุความกังวลในเรื่องของความต้องการน้ำมันนะฮะในภาวะที่เศรษฐกิจยังไม่เอื้ออำนวยนะครับทำให้ราคาในเม็กซ์ในตลาดอเมริกานั้นร่วงลงไปภายในค่ำคืนเดียวครับถึง 4.45 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลทีเดียวเบรนท์ก็ลงไปตามน้ำไปเช่นกันนะครับในขณะที่ดูไบนั้นลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับคือยังมี hedging อยู่ในตลาดนะครับทำให้ราคาดูไบนั้นยังสูงกว่าตลาดอื่นนะครับลงแรงอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันเองนะครับทำให้ทองอย่าง safe haven เนี่ยนะครับมีการปรับบวกกันขึ้นมานะครับคนก็แห่เข้ามาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างทองนะครับราคาบวกขึ้นมาครับวันนี้ตอนนี้ทองคำแท่งนะครับซื้อขายในประเทศเราซื้ออยู่ที่ 14,900 บาท ขายอยู่ที่ 15,000 บาท รูปพรรณนะครับตอนนี้ซื้ออยู่ที่ 14,690 บาท 4 สตางค์นะครับขายออก 15,400 บาทครับ ล่าสุดนะครับหลังจากที่การประชุมนัดแรกรอบแรกนี้ล่มไปนะครับภาคเอกชนนั้นก็มีการเสนอนะครับให้รัฐบาลนั้นเร่งจัดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการประชุมอาเซียนบวก3และบวก6โดยเร็วนะครับเพื่อเป็นการเรียกความเชื่อมั่นกลับมาติดตามพร้อมกันนะครับกับข่าวเศรษฐกิจรอบวันครับ
คณะกรรมการหอการค้าทั่วประเทศเสนอให้รัฐบาลเร่งประชุมอาเซียนบวก3และบวก6โดยเร็วที่สุดเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาส่วนตัวเลขส่งออกไตรมาส1และ2ที่ติดลบประเมินว่าเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยแต่คาดว่าจะดีขึ้นในครึ่งปีหลัง กระทรวงพาณิชย์เปิดงานแสดงสินค้าของขวัญและงานแสดงสินค้าของใช้ในบ้านโดยมีการเจรจาการค้าวันที่ 21-24 เมษายนและจำหน่ายปลีกวันที่ 25-26 เมษายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีตั้งเป้ามีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่า 100,000 คนมีเงินสะพัดหลายพันล้านบาทขณะที่ประเทศผู้ซื้อกว่า 10,000 รายยังยืนยันเข้าร่วมงานแม้สถานการณ์การเมืองของไทยยังมีความผันผวน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเตรียมปล่อยสินเชื่อเพิ่มอีก 323,000 ล้านบาทให้แก่เกษตรกรเพื่อกระตุ้นการจ้างงานสร้างอาชีพสำหรับโครงการธนาคารต้นไม้คาดว่าจะเริ่มได้ภายใน 2-3 เดือนข้างหน้า สมาคมการพิมพ์ไทยตั้งเป้าการส่งออกอุตสาหกรรมการพิมพ์ปีนี้เติบโตร้อยละ 20-25 จากปีที่แล้วมีมูลค่า 50,000 ล้านบาทและเตรียมจัดประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ 4 โดยนำผลงานที่ได้รางวัลชนะเลิศส่งประกวดระดับเอเชียซึ่งผู้ประกอบการไทยสามารถคว้ารางวัลมากที่สุดในเอเชียได้ติดต่อกันแล้ว 2 ปี เจ้าหน้าที่ศุลกากรจุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านหนองปรือจังหวัดสระแก้วสกัดรถยนต์บรรทุกมันสำปะหลังแบบเส้นจำนวนกว่า 20 คันของผู้ประกอบการนำเข้าพืชไร่จากประเทศกัมพูชา 2 รายพบฉวยโอกาสลักลอบมันสำปะหลังจากกัมพูชาเข้ามาในประเทศโดยไม่มีหนังสือขออนุญาต
มาดูอีกหนึ่งมุมมองเชิงบวกกันบ้างนะครับซึ่งมีต่อตลาดทุนทั้งในไทยและในส่วนของตลาดภูมิภาคเองนะครับล่าสุดครับ ADB นั้นมีการออกรายงานชิ้นใหม่กันออกมาครับระบุว่าตลาดทุนในประเทศเกิดใหม่เนี่ยนะครับในเอเชียโดยเฉพาะเลยเริ่มที่จะมีเสถียรภาพกันมากขึ้นครับ เป็นมุมมองของธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ ADB นะครับมีมุมมองต่อตลาดทุนในประเทศที่เกิดใหม่ในเอเชียว่าเริ่มที่จะมีเสถียรภาพ เพราะว่าการผ่อนคลายนโยบายเศรษฐกิจนั้นสนับสนุนให้เกิดการฟื้นตัวขึ้นครับเป็นรายงานที่ ADB เปิดเผยขึ้นมาในวันนี้นะครับซึ่งมีเนื้อหาครอบคลุมถึงเศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่ 11 ประเทศด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจีนฮ่องกงไต้หวัน อินเดีย อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย รวมไปถึงเวียดนามด้วยครับ นายจองวาลีนะครับหัวหน้าสำนักงาน Office of the Regional Economic Integration นะครับของทางด้าน ADB มีการกล่าวว่าตลาดเงินของประเทศเกิดใหม่ในเอเชียนั้นนะครับคาดว่าจะได้รับผลกระทบหนักกว่านะฮะที่ได้รับการคาดการไว้ก่อนหน้านี้ แต่เศรษฐกิจเกิดใหม่ในประเทศเอเชียเองเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องได้ในปีนี้ครับขณะที่เศรษฐกิจของประเทศมหาอำนาจในโลกนั้นหดตัวลงครับแต่ตลอดทั้งปีนี้จะยังมีเงินทุนไหลเข้ามาในภูมิภาคนี้อยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าปี 50 ก็ตาม ซึ่งเป็นปีที่มียอดการลงทุนสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ อีกหนึ่งมุมมองกันบ้างครับ S&P นะครับก็มีการระบุนะครับว่าความน่าเชื่อถือของรัฐบาลในกลุ่มประเทศเกิดใหม่นั้น ลดน้อยลงมากในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา นอกจากว่ารัฐบาลนั้นจะใช้นโยบายที่สามารถหลีกเลี่ยงการถูกลดอันดับเครดิตลงนะครับซึ่งรัฐบาลของกลุ่มประเทศเกิดใหม่นั้นนะครับก็มีความน่าเชื่อถือน้อยลงด้วยในเรื่องของการใช้นโยบายการรับมือวิกฤตการเงินโลก รวมไปถึงครับนโยบายการเงินจะเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดอันดับเครดิตในวันข้างหน้า และคาดว่าเครดิตนั้นจะมีการปรับตัวลดลงปานกลางนะครับ S&P มีการระบุกันออกมาครับว่าสกุลเงินในกลุ่มของประเทศเกิดใหม่นะครับรวมถึงในส่วนของสกุลเงินวอนของเกาหลีใต้ สกุลเงินรูเบิลของรัสเซียนะครับรวมไปถึงทางด้านเรียลของทางด้านบราซิลเนี่ยนะครับจะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับทั้ง 3 ประเทศนี้นะครับก็มี 2 ประเทศที่เอี่ยวอยู่ในบริกด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียและ China นะครับต้องจับตาดูอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าตลาดเกิดใหม่เหล่านี้ยังอยู่ไม่ได้บ้านเราอาจจะได้รับผลกระทบทีเดียว